าว ยู เอฟ โอ แต่โอ้ว้าว ยู เอฟ โอ ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ ตำนานอิมิติก คัดผมเกลียดคันนี้ไปเอาไปสักที เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก เกลียดคันนี้ โอ้ผมโดนแทง ผมโดนหน้ารถแทง ผมไม่อยากให้มันไปเลยทุกคนผมจะทำแผนในการขโมยนะทุกคนผมจะ ผมจะให้มันขึ้นมา You come to me มา you come to me เจ้า เจ้าต้องมาหาฉันนะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมอะจะใช้วิชานินจาในการปล่อยผึ้ง โดยการ เออใช่เนี่ย you come to me มา มาหาผม หาผมหน่อย หาผม I'm out เขาบอกว่าจะ ผมจะบอกว่า I'm out ผมผมจะบอกว่าจะออก
I D K T.
แล้วให้เขาว่าเปิดค้างไปนิดนึงเว้ยไกลแล้วไกลแล้ว ออก ออกไปพร้อมกับนี่แหละ โอเค ไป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  โอเคโอ้ยโอ้โห หลุด เอาเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ย ดูดิ มันเป็นอย่างเงี้ย เมื่อกดขโมยได้อะมัน มันจะหลุดทุกคน เนี่ยทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ย ผมก็เคยเป็นนะทุกคน มันเป็นอย่างเงี้ยแหละ กดหลุด กดหลุดนะทุกคน ผมบอกเลย ไม่ ผมยิ่งไม่ชอบอยู่ด้วยอะผมจะขโมยให้ได้เลย เนี่ยเมื่อกี้ ถ้าผมอะปล่อยไปอะแล้วก็รีบวิ่งไปอะ อย่างน้อยอะก็ได้แล้วทุกคน แล้วผมจะหลอกเขาอีกรอบหนึ่ง เผื่อเขาจะ I'm out ผมจะบอกเขาว่า I'm out แล้วดูเขาดิมันจะทำยังไง เมื่อมันรู้ว่าผมจะขโมย ก็คือออกไปพร้อมกับรถ ผมจะเอาซื้อกับดักมา แล้วจังหวะที่ให้มันนี่ ไปผมจะช่วย ไป
Hawken two D.
เอ้ามันติดบั๊กปะเนี่ย ไป เบคไอเบคแบนติดบั๊กอะไรเนี่ย คนเดี๋ยวผมจะให้ กับดัก ของตัวเอง โอ้ออกเลยทุกคน อ๋อแต่ดูบ้านนู้นก่อนบ้านสองชั้นหลังๆอะ เผื่อได้ โอเคเดี๋ยวผมจะหาเซิร์ฟใหม่นะเพราะว่าเขาออก โหเสียดายอะ ไอ secret อะ ยู เอฟ โอ ไม่เป็นไรเอา secret อันอื่นก็ได้เพราะว่าเราจุกจิกกับเขามากเกินไป น่าจะเหมือนน่าจะเหมือนคนที่เพื่อนบอกว่าออกนะ นะเอาไว้นี่แล้วกันไอ้ตัวฟ้าฟ้าน่ะ เผื่อมีของดีเนี่ยเมื่อกี้ผมเข้าไปผมเจอของดีเลยอะทุกคนแล้วเขาก็จะแวบให้เราเป็นตัวนั้นโคตรดีเลยนะทุกคนแต่ผมโดน แก๊กไก่โอเคเอ้ยโลกของบลัดมูนเหรอ เอ้ยอะไรอะ โลกของนรกเหรอโอ้แมกมาโอ้ย แมกมา ผมผมดูนี้ดีกว่า ดีกว่าแมกมาอีกว่าใครมี ยู เอฟ โอ โอ้ไม่เอาอะไม่เอา เอาอีกเอาอีกเซิร์ฟนึงผมจะเอาอีกผมจะเอา ยู เอฟ โอ น้องให้ผมนะ เฮ้ยผมรู้แหละใครนี่แหละ ไม่ใช่คนนี้นะที่รู้แหละใคร ก็คือรหัสรองไงที่มี ยู เอฟ โอ อ่ะ การขโมยที่มีฐานว่างเปล่าจะได้เปรียบนะทุกคนแต่ถ้ามีแบบมีไอ้นี่อยู่อ่ะจะเสียเปรียบ เฮ้ย เฮ้ยคือ แอมหากาบ
Evina X.
โอ้เอวินัทเอกเหรอ
V seventy-four.
เอ้ยขอผมขอดูผมขอดูหน่อย
Evina X.
โอ้ทำไม ไม่มีไม่มีคันดีอ่ะ
Evina X.
แล้วผมขอดูนี้ก่อนนะว่าฐานมันจะเปิดยัง เฮ้ยฐานมันใกล้เปิดแล้วโอเคเข้าเลย เข้าเลย อ๋อมันปิดแล้ว ไม่เป็นไร เอ้ยมีคนมาใหม่โอเคคนโอ้คนมาใหม่เยอะเลยทุกคน คนมาใหม่เอาเอาดูคนอื่นสองบ้านนี้ไม่ตัดไปหน้านี้ก็ตัด อันนี้ก็ตัดทุกคนตัดหมดเลยอะ มีแต่คนที่ชื่อว่าเมกอะไม่ตัดเลยผมเชื่อมั่นในตัวเมกที่จะให้ ยู เอฟ โอ ผมแต่เมื่อกี้แผนแตกแผนเกือบได้แล้วทุกคนผมลืมไปว่าถ้าเอา ยู เอฟ โอ ลงไปด้วย ต้องลงไปแบบห้ามขยับเขยื้อนถ้าโดดลงไปแล้วอะ ไม่นั้นจะแตก ไม่นั้นจะแตกเหมือนเมื่อกี้ที่หลุดอะคือถ้าเลื่อนด้วยมันจะแตก แต่ถ้าไม่เลื่อน มันจะไม่แตก เมื่อกี้แผนแผนดีแผนคือดีมากนะ คือหลอกเขาให้ มา มากับผมคือได้แต่แผนที่ขโมยไม่ได้ไม่ผ่าน แล้วนี่ก็อีกนะไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน โอ้คนมี ยู เอฟ โอ ตั้งเยอะเอาแต่กดเอาแต่กดเซิร์ฟเวอร์เข้าไม่ได้อ่าอ่าติด bug ติด bug เรียบร้อย ติด bug เรียบร้อยทุกคน ติด bug เรียบร้อยทุกคน เออแต่อัปเดตไอ้ไอ้นี้มันจะมาแล้วนะ แค่มีเธอเดินไปข้างๆกัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน ยิ่งอยู่ก็ยิ่งผูกพัน แค่มีเธอเท่านั้นเสื้อเอ็มนูบ เสื้อเอ็มนูบเป็นกำลังใจที่ให้ผมขโมยรถ secret เสื้อเอ็มนูบขายที่สตีวไลท์เออออกไปพอดีเลย กำลังใจกำลังใจทำให้คนออก เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้นี่นี่น่ะผมจะทำให้เขาเปลือง Robux คนผมจะทำให้เขาเปลือง Robux ไป ผมจะผมจะทำให้เขาเปลือง Robux ทุกคนเอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเออนั่นแหละนั่นแหละแล้วไงแล้วก็ซ่อนซ่อนซ่อน เอ้ามันรู้ได้ไงอ่ะ ไป ผมจะผมจะทำให้เขาเปลือง Robux ทุกคนแต่อันนี้มันใส่ Robux นะทุกคน ได้เอามือตบเลยไหมล่ะ โอ้เนี่ยมันไม่ติด ไป โอเคได้แหละ ไป ไปเลย นี่ทุกคนดูมันดิมันขี้โกงอ่ะ เออไปนั่นแหละออกไป ไปเออนั่นแหละออกบ้านไปแล้วโอเคเดี๋ยวผมรอเขาเข้ามา ไงดูมันดิ เนี่ยมันน่าจะไม่เปลือง Robux ไป ผมจะไม่ผมจะไม่ให้เขาเข้ามา เอ้ยมันน่าจะไอ้นี่อยู่โอเคโอเคโอเควันนี้แหละ โอ้ไม่ทันทุกคน ไม่เป็นไรผมว่าเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า ไม่ต้องทำให้เขาเปลือง Robux เลยเปลืองเงินดีกว่า <laughs> เปลืองเงินที่เล่นไปเนี่ย เอาอย่างนั้นดีกว่า ค่อยเอาอีกแบบนึงเอ้ย ไอตัวสามแฉกมีสามแฉกทุกคน มีสามแฉก ไอตัวมีสามแฉกทุกคนมาเดี๋ยวผมจะดูนะ เฮ้ยมีบ้านสองชั้นด้วยสุดยอดอะ อุ๊ยอุ๊ยมีหรือเปล่า อุ๊ยไม่มีย้ายเซิร์ฟดีกว่าเนาะเอ้ยบ้านนี้อะ เออ ลืมดูเลยเมื่อกี้ ผมเตรียมเงินมา สองจุดสองห้า billion อีกเหรอ เอ้ยแต่ผมขอดูเงินก่อนของแต่ละบ้าน แต่ละโอ้ โหแปดสิบเก้า billion ในเจ้าคิงเกอร์น่าจะมีอะไรดีๆหน่อย ดูใส่สายตาเอียง ต้องดูแบบเอียงๆอ่ะทุกคน เค เคอาไอหัวหมวกหมวก Roblox หมวก Roblox ทุกคนเปลี่ยนเซิร์ฟไปเปลี่ยนเซิร์ฟมาเนี่ยแหละไอเมื่อกี้เขาออกไปแล้วอะเมื่อกี้คือ ผมจะถามเพื่อนเขาดู ถามเอ้ยถามเพื่อนผมดูว่ามันขึ้นต้นด้วยตัวอะไรตัว หรือขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรถ้าขึ้นด้วยขึ้นต้นด้วยคำว่า make ผมรู้เลยไอคนนั้นแหละ แต่ว่าถ้าไม่ได้ขึ้นต้นด้วยคำว่า make ผมจะ เกน เอ้ยแต่ผมขอดูสิว่าบ้านนี้ ว่าบ้านนี้มันกาก ไปดีกว่า ไปผมไม่สนอะกากไม่กากผมไม่สนดูแต่ไอความลับเนี่ยแหละไอให้ รหัสลอง ผมถ้าผมได้มาคันหนึ่งผม เมื่อกี้ ถ้าไม่เลื่อน ผมขโมยได้ตั้งนานแล้ว แต่อันนี้ไม่เลื่อนอันนี้เลื่อนขโมยไม่ได้เขาล็อกก่อนโอเคเรียบร้อยไปเลย โอเคผมจะ วันนี้มีเปล่าวันนี้มีเปล่าโอ้ไก่อีกแล้ว ไม่ไก่หลายคนจัง คือ ไอเนี่ยเข้าใจไม่ได้ เทียบไม่ได้ กับคนหนึ่ง นี่ ผมต้องหาคนที่มันเป็นผม หัวฟูหัวฟูอ่ะ หัวฟูฟูเสื้อดำ จำได้อยู่มีอะไรด้านหลัง มีหัวฟูเป็นหัวฟูด้วย เอ้ยไอเซิร์ฟเดิมนี่มาเอ้ยเอ้ยอู้โอ้โอ้ผมเจอแล้ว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 อยู่ชั้นบนด้วยชั้นบนด้วย ชั้นบนด้วยชั้นบนด้วยชั้นบนด้วยโอเคเนียนเวนต้า
McLaren Arterino.
เนียนเวนต้าไอ้นี้ใช่ปะออบาก้าโอเคเดี๋ยวผมเตรียมตัวทำทำแผน กับดัก เมื่อคนเข้าบ้านคนอื่นนะทุกคนเดี๋ยวผมจะใช้กับดักเนี่ย ในการทำแผนประกอบพิธี
Nassina.
ศาสนา เนี่ยผมจะใส่ไว้ในนี้แหละ เมื่อเมื่อเขา reset ตัวมาปุ๊บเขาก็จะโดนตับหลัก หรือว่าเนี่ยมันรีตรงนี้แต่พอมันจะโดนเฉียดเฉียดแต่แต่ว่าเขาไม่ฉลาดนะเขาใช้รถในการล็อกมันล็อกไม่ได้ทุกคน ผมลองแล้วมันล็อกไม่ได้เฮ้ยแต่ว่าบ้านนี้เดี๋ยวขอดูก่อนมันฟาร์มเงินเท่าไหร่ ติดไอ้เจ้า อ๋อเก้าร้อยเจ็ดเก้าโอ้กากอ่ะ เออแต่ผมขอดูบ้านอื่นก่อนลาดเราบ้านอื่น ถ้าถ้าบ้านนี้ได้โอ้บ้านนี้ก็มาโอ้บ้านนี้ริมด้วย บ้านนี้ริมด้วยโอ้มีสองคันซะด้วยโอเค จะทำให้เขาเสียคันหนึ่ง ไออิซ่าไอไม่ใช่มันอยู่ด้านบนมั้ง โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปซ่อนตัวในโบสวาโรลีวีโรลี เขาเขาซ่อนตัว เออแต่ว่ามันมีเนยอนวันต้าแค่สองคันเองอะ คนเดี๋ยวผมจะเข้าไปนะ ไป โอเคโอเคโอเคซ่อนตัวซ่อนตัว มันล็อกอยู่แล้วแหละซ่อนตัวซ่อนตัวซ่อนตัวอยู่ซ่อนตัวอยู่ ซ่อนตัวอยู่ซ่อนตัวอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าบ้านบ้านมันไกลกันนะทุกคน บ้านมันไกลกันเขามีโอกาสตีผมได้ สูงนะบ้านมันไกลกันบ้านมันไม่ได้ไกลคนผมจะซ่อนไอ้ในที่ไอ้ที่นึงแล้วผมก็จะปล่อยฝูงผึ้ง แล้วมันจะไปจับตรงเออนี่ไงอยู่นี่อ๋อเมื่อกี้กิกกักนึกว่าอยู่ไหนไม่รู้ ผมจะปล่อยผึ้งมาแล้วก็ซ่อนตัวไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งซึ่งมันจะอยู่ใกล้ๆนีออนเวนต้าทุกคน นีออนเวนต้ามันต้องเป็นของผมนะทุกคนเขามีสองคันเลยแหละ แต่ว่าผมเอาชั้นล่างเพราะวันเพราะว่ามันง่าย เราจะดูลาดเราข้างบนว่ามันจะมีตัวดีๆไหม อ๋อไม่ติด นึกว่าติดคนคือคือในหัดหลักผมเจอ ไอ้รถที่เจ้ารีเบิร์ดอะ มันติด supercharge ไอ้นะ น่ะอ่ะสีแดงน่ะแต่ว่าโดนขโมยเกี้ยง เชียง เชียง แต่ว่าไม่เอาหรอกผมว่าเอาไอ้คันนี้แหละนีออนเมนต้ามันแพงกว่า แล้วก็ปั๊มปั๊มเงินมากกว่า ผมจะ จับในวิธีอ๋อไอคิงเออไม่ใช่ ผมจะจับผมจะผมจะกดขโมยในวิธีอ๋อ X X ใช่ปะ ไอตัว X X ทุกคน ผมจะขโมยใน ไอไอศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรจะมายังมันน่าน่าจะใกล้มาแล้วแหละเออใกล้มาแล้วทุกคนแต่ไม่เป็นไร ผมจะให้ทุกคนแย่งชิงและระหว่างที่มันแย่งชิงผมจะกดขโมย <laughs> นั่นแหละผมจะหลอก
Torata Sport.
อ๋อนี่
Patrol Electra.
อ๋อนี่มันอยู่นี่
Robota Tracarino.
ไป
Lexon. E. Z. Camarino Z.
ตีไม่โดนเลยทุกคน ทุกคนเน็ตเน็ตแหลกมากคน
W M R four.
ไป อ๋อมันหายตัวแล้วทุกคนเข้มแล้วกัดกด สองหนึ่ง เอาไม่ทันทุกคน เออเดี๋ยวผมไปเอาอีกคนก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่ามันใกล้แล้วมันก็สูงแต่มันจะผ่านด่านยาก เออแต่ว่าอยู่ริมพอดีเลยทุกคน อยู่ริมพอดีอย่างนั้นก็ดีอะดิ ริมพอดี ถ้าอยู่ริมอย่างนั้นผมว่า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 ผมได้ เพราะว่ามันอยู่ริม เพราะผมจะหลอกให้เจ้า อมาล่าอมาล่า ไปเข้าห้องน้ำหรือเข้าอะไรเนี่ยแหละ แล้วจะแล้วจังหวะนั้นแหละคือผมใช้วิธีนี้อยู่แล้วเวลาคุณมีความลับอะ นี่ไม่มี แต่บ้านนั้นมีนะแต่ว่ามันใช้ล่องหนอะผมว่าผมไม่ผ่าน ว่าผมเอาไม่ได้ผมเอาบ้านนี้แต่บ้านนี้ก็มีไอตัวความลับเหมือนกันแล้วแหละ แล้วผมจะดูไอ้บิ๊กคาบิ๊กค่าน่าจะล็อกไปแล้ว จังหวะนี้ อ๋อโอเค จะเข้าไปในบ้านอีกรอบหนึ่งเอาเนี่ยโอเค จังหวะนี้แหละผมว่าผมจะ ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำทุกคน
Hinda V seventy-four.
เข้าบ้านใคร อ๋อบ้านอีกคนหนึ่ง เออมันก็มีศักดิ์สิทธิ์นี่ ไอคิงตัวนี้น่าจะเอามาเก็บไอ เด็กผมจะจ้องขโมยบ้านนี้ตลอดเลย ที่มาที่มาที่มาโอเคผมจะจ้อง จ้องเขาตลอดทุกคน จะปล่อยลูกน้องไป ปล่อยลูกน้องไปตามทางไปตามทิศ เผื่อเขาอยู่ในนั้นเออนั่นแหละมันอยู่ในนั้นโอเคดีเข้าไป จะกดปล่อย ปล่อยเลยปล่อยเรื่อยๆปล่อยเรื่อยๆนาย จะ เอ้ามันมีนี่วอดี้สลัดไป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 โอ้ โอเคโอเคโอเค อ๋อ เจ้าของบ้านอ๋อ ไอ เอ็กซ์ Max โอ้ผมก็นึกว่าใคร X Max นี่เองโอเคเดี๋ยวผมจะอ๋อติดดู โอเคเดี๋ยวผมจะไปซื้อกับดักแล้วก็เข้าอีกรอบนะทุกคน แต่มันฟาร์มไอตัวฟาร์มเงินอะมันฟาร์มน้อยกว่าโอ้มันมีด้านบนผมลืมไป กับลืมไปทุกคน กับดัก นี่เอาไป ถึงบ้านเลย ต้องรออีกกี่นาทีนะทุกคน ตรงนี้ด้วยมือตบไว้ก่อน ถ้าเจ้ากับบ้านนี้มันก็เอาได้นะทุกคนแต่ว่ามีตัวหนึ่ง ที่ว่า ตีได้ปะเออตีได้นี่แหละ อ๋อไอซี ไป เอาอย่าตี น่าจะไอ้บ้านนี้แหละโอโอบาลาเนี่ยแต่ไม่เป็นไรหรอกผมเอาอีกบ้านหนึ่ง เพราะว่าบ้านนั้นมีความลับที่ใกล้ที่ใกล้ ที่ ถ้าบอกเลยนะถ้าเขาใช้งานอะเอาไว้อย่างนั้นอะเพื่อฟาร์มเงินง่ายๆอ่ะอ๋อ ไม่เป็นไร <laughs> มันเอาตัวผมไปอะเอ้ยเอาตัวผมไปทำไม เอาตัวผมไปทำไมเนี่ยโดนตบเลย มานี่ เอาเรื่องกันหน่อยไหมไปฟ้องศาลไหมขโมยขโมยตัวละครผมไปเนี่ยเอ้ยเหมือนเหมือนเขาจะ เอ เอฟ เค เฮ้ยอันนี้ก็ได้ดิเอ้ยอย่างนี้ก็ดีดิเอออย่างนี้อ่ามันล่องหนโอเคไม่ได้ เอ เอฟ เค แน่นอนผมว่า เพราะไม่น่าจะ เอ เอฟ เค ฮึม ทึมคือ เฮ้ยมานี่หน่อยดิ เอาเรื่องหน่อยไหม ทึมน่าจะ บลืมทึมทึมบัตพิมทัลละเลทละละ อ๋อก็คือ setting อ๋อ setting แผงรถ โอ้ผมก็ไม่รู้ทุกคนมันแผ่นรถตั้งแต่ไกลได้ โอเค ฮะไปไปไปส่งพึ่ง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  เอาไม่ทันโธ่ เออผมว่าผมแผนแตกแน่เลย เข้าไม่ทันอย่างนี้ไม่ได้นะทุกคนผมบอกเลย เอาแล้วอุกกาบาตตกมาใส่หัวผมทำไมอ่ะ ดาวตกทุกคนดาวตก อ่า เจ็บหมดเลยเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ย ไม่ตกมาใส่ผมนะ ขอให้ลงมาตรงหัวผม ตัวอะไรมาตัวอะไรมา ดูหน่อย อ๋อเอวินัทเอกโอ้ยติดสตาร์ดัสด้วย
Evina Evina X. Evina X.
ไป ติดสตาร์ดัสดีด้วย
Evina X, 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 Evina X.
อย่าแย่ง เฮ้ยผมได้ผมได้ผมได้โอเคโอเคโอเค เก็บเงินหน่อยนิดหน่อยแล้วก็ ก็ขายทิ้งไปแล้วก็ไปลุยกันตรงบ้านนู้นโอเคผมจะลุยนะลุยเลยนะ เฮ้ยมันเหลืออีกห้าสิบวิ เออแต่ว่าตรงนี้มันก็ถ้าจริงๆเข้าไปเข้าไปได้นะแต่เขาจะเสีย เสียเปรียบ ร้อยห้าสิบสองจุดห้า เอ็ม ซึ่งเขาจะแบ่งครึ่งกันเท่าๆกันถ้าเป็นความลับอะ แต่ว่าอันอื่นน่าจะไม่เท่ากันเพราะว่าความลับเขามีสามคันตามอันเอง ไอสตาร์ดัส บอกเลย นะ
Dorata Sport.
โทยาสปอร์ต โทโตต้า โตโยต้าสปอร์ต โอ้โอ เทมาไป
K X T five Z.
ไปไปไปดิ
Boga Cirino.
ไปดิไป
Tralalero, tralala.
ผมจะแซงซื้อ โอ้ไม่ไปอ่ะไอเนี่ย อ๋อน่าจะไปโอเคไปแล้วคงไปแล้ว
Boga Cirino.
เออนั่นแหละไปไปนั่นแหละ
Boga Cirino.
น่าจะไปแย่งกันเนาะ
Camarino Z. Boga Cirino.
โอเค อ๋อมันไปก่อนเลย
Boga Cirino.
ไปแย่งกันเลย พวก
Boga Cirino.
ไปแย่งกันเลยไปแย่งกันเลยนั่นแหละ
Boga Cirino.
นั่นแหละไปแย่ง
Boga Cirino.
นั่นแหละผมจะเอาคันนี้
Boga Cirino.
นั่นแหละแผนผมจะ
Boga Cirino.
แย่งซื้อกัน
Boga Cirino.
แย่งซื้อกันอยู่ตรงไหนอะ
Boga Cirino.
ปัน
Boga Cirino.
อ๋อพอเช่ ฮะพอเออแต่แต่หลายคันนะที่มันที่มันเรียกนี้เป็นโบกัสทีริโนเนี่ย เนี่ยมันมาจากไอ้คันเนี้ยที่ไอ้ไอ้คันเนี้ยมันไม่มีชื่อทุกคนคันนี้อ๋อคันนี้มันพอเช่
Boga Cirino.
มันแย่งกันตรงนู้นใช่ปะ ใช่มันยังแย่งกันอยู่มั้งเนี่ย ใช่มันยังแย่งกันอยู่
Dashwind.
มันไม่แย่งกันแล้วมั้งมันจบ
Lexon.
จบเหกันไปแล้วมั้ง
E. Z.
มันจะปล่อยรังสีผึ้ง
I D I D K T.
อาร์ ดี เค
I D K T.
อาร์ ดี เคที
B W M R four.
จากวันนี้เราก็รอ รอไป
Poskia Canyon.
รอไป เผื่อมันจะได้สักหน่อยพอไป เอ้ย รอไป รอไปสักนิดนึง เออ แต่ว่า ไม่ไม่ได้เก็บอินเด็กให้น้อง ให้น้องหลัก ให้น้องลองเลยนะ น้องลอง เออ น้องลอง เรียกเป็นน้องลองเลย เรียกเป็นน้อง เรียกเป็นลูกเลย น้องลอง ใครมีลูก ใครมีลูกชื่อนี้ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่แต่ไม่น่ามีหรอกน้องลอง น่าจะมีนะ
Huracan S.
หมายถึงรหัสลองหรือว่าอะไร น้องลองเนี่ย น้องลองโทรศัพท์ฮอนเนอร์เนี่ย เนี่ยทุกคน น่าจะอยู่ด้านในอ่ะ แต่ผมจะปล่อยรังสีผึ้งไว้ก่อนนะ แปด เจ็ด หก ห้า น่าจะจับได้ โอ้ มันอยู่ที่อื่นทุกคน อ้าวแต่มันนกอินทรี
Tendaroku.
นกอินทรีหางสมัน ไม่เป็นไร มาขโมย เออเดี๋ยวผมดูด้วย อ่ะตอนนี้ผมก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผมขโมยรถไอ้ความลับนี้ได้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย